สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความหรูหรา ความมหายากและเรื่องราวที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของศิลปะการออกแบบและความมั่งคั่งที่เหนือชั้นผมกำลังพูดถึง Neiman Marcus Limited Edition Fighter มอเตอร์ไซค์ที่ผลิตเพียง 45 คันเท่านั้น และราคาขายสูงถึง 11 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลองนึกภาพดูสิครับคุณมีเงินพอที่จะซื้อบ้านหรูหลายหลัง แต่กลับเลือกเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันเดียว แล้วยังไม่เคยขี่มันด้วยซ้ำมันฟังดูบ้าไปแล้วใช่ไหมแต่สำหรับนักสะสมตัวจริงมันคือสมบัติล้ำค่าที่หาไม่ได้อีกแล้ว มาครับวันนี้เราจะเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของเจ้าสัตว์ประหลาดคันนี้ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์การออกแบบสเปคเครื่องยนต์ไปจนถึงเรื่องราวเบื้องหลังที่ทำให้มันกลายเป็นตำนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษแบบนี้ ก่อนอื่นเรามาย้อนรอยประวัติศาสตร์กันก่อน Neiman Marcus ไม่ใช่แบรนด์มอเตอร์ไซค์แต่เป็นห้างสรรพสินค้าหรูหราชั้นนำของอเมริกา ที่มีชื่อเสียงในการขายของแปลกๆ และ Limited Edition ที่ไม่มีใครเหมือน พวกเขามีประเพณีที่เรียกว่า Christmas Book ซึ่งเป็นแคตตาล็อกสินค้าพิเศษที่ออกทุกปีตั้งแต่ปี 1926 และในนั้นจะมีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่ราคาแพงลิ่ว เช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือแม้แต่เครื่องบินในปี 2009 Neiman Marcus ได้ร่วมมือกับ Confederate Motor ซึ่งเป็นบริษัทผลิตมอเตอร์ไซค์อเมริกันที่ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบแบบอาร์ตอาร์ตและดุดันพวกเขาตัดสินใจนำ Confederate Fighter มาทำเป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับ Neiman Marcus โดยเปลี่ยนชื่อเป็น Neiman Marcus Limited Edition Fighter Confederate Fighter เองก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตจำกัดอยู่แล้วเพียง 50 คันสำหรับรุ่น P120 แต่เมื่อ Neiman Marcus เข้ามาแต่งหน้าแต่งตามันก็กลายเป็นของเล่นสำหรับมหาเศรษฐีโดยเฉพาะ การผลิตเวอร์ชันนี้มีเพียง 45 คันเท่านั้น และทุกคันถูกออกแบบมาอย่างประณีตราวกับงานศิลปะที่แขวนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แต่ต่างกันตรงที่มันขี่ได้ หรืออย่างน้อยก็ขี่ได้ในทางทฤษฎี เพราะด้วยพละกำลังมหาศาลและท่านั่งที่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เจ้าของส่วนใหญ่อาจจะเลือกเก็บมันไว้ในคอกส่วนตัวมากกว่าขี่ออกถนน มาพูดถึงดีไซน์กันบ้างครับ Neiman Marcus Limited Edition Fighter ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แบบที่คุณเห็นในหนังแอคชั่นฮอลลีวูดทั่วไป มันเป็น cruiser ที่ผสมผสานความดิบเถื่อนแบบอเมริกันกับความหรูหราแบบ steampunk ซึ่งเป็นสไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุควิกตอเรียนผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตัวถังทั้งหมดทำจากอลูมิเนียมที่กลึงขึ้นรูป Machine Aluminum ทำให้มันดูเงาวับและแข็งแกร่งราวกับอาวุธลับในสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกชิ้นส่วนถูกเผยให้เห็นแบบ Naked Bike ไม่มีการปกปิดอะไรซ่อนเร้นคุณจะเห็นวาล์วเครื่องยนต์และท่อไอเสียที่โค้งงออย่างมีศิลปะ มีคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มส่วนหน้าของโช้คอัพ เพื่อเพิ่มความทันสมัยและลดน้ำหนัก ส่วนท่อไอเสียถูกปรับใหม่ให้ดูเหมือนเครื่องจักรไอน้ำจากนิยายไซไฟ ทำให้มันมีกลิ่นอายของความลึกลับและย้อนยุค ท่านั่งเป็นแบบ forward control ซึ่งหมายถึงเท้าจะวางไปข้างหน้า คล้ายกับ chopper สไตล์ฮาร์ลีย์แต่ที่นี่มันไม่ใช่แค่ cruiser ธรรมดา มันคือ power cruiser ที่พร้อมพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุด 190 ไมล์ต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 460 ปอนด์ ซึ่งเบามากสำหรับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ทำให้มันเร่งความเร็วได้อย่างน่ากลัว แต่ก็แลกมาด้วยความสบายที่น้อยนิด เสียงเครื่องยนต์V-twin ที่คำรามดังก้องจะทำให้หัวใจคุณเต้นรัวทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ทีนี้มาดูสเปคเครื่องยนต์กันซึ่งเป็นหัวใจหลักของเจ้าคันนี้ เครื่องยนต์หลักคือ 120 cubic inch V-twin ที่มีมุม 45 องศาระบายความร้อน
Welcome back to my another video.
ด้วยอากาศ
आज मैं आपके लिए लेके आया हूं दुनिया की सबसे महंगी bike
ผลิตกำลังม้าสูง ถึง 160 แรงม้า และแรงบิด 145 ปอนด์ฟุตสำหรับเวอร์ชันพิเศษบางคันจะอัปเกรดเป็น 131 cubic inch ซึ่งให้แรงบิดเพิ่มเป็น
Neiman Marcus limited edition fighter, जिसका Indian rupees में प्राइस है
150 ปอนด์ฟุตลองนึกภาพดูครับเครื่องยนต์ขนาดนี้ในรถยนต์สปอร์ตยังถือว่าดูเดือด
91 करोड़। 91 करोड़ की ये बाइक है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं,
แล้วในมอเตอร์ไซค์ที่ น้ำหนักเบาแบบ
single rider के लिए बाइक है
นี้ล่ะ มันจะกลายเป็นจรวดบนล้อ
दोस्तों, सबसे महंगी बाइक है पूरे वर्ल्ड के अंदर,
ไปเลยการส่งกำลังไป ยังล้อหลังทำผ่านเกียร์ 6 สปีด
91 करोड़।
และโซ่แบบ O-ring ที่ทนทานระบบเบรกเป็น
बात करेंगे डिटेल में क्या कुछ मिल जाता है इस बाइक में, तो डिटेल में बात करेंगे आज
ดิสคู่หน้าหลังจาก Brembo ชั้นนำ ของวงการส่วนยางเป็น Pirelli ที่จับถนนได้ดีเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง
Neiman Marcus limited edition
ระบบ กันสะเทือน
fighter की।
หน้าเป็น Inverted Fork
तो सबसे पहले बात करेंगे इंजन की।
ขนาด 49 มิลลิเมตร
200 cc
และหลังเป็น
V twin air cooled engine मिल जाता है।
monoshock ที่ปรับ ได้ทำให้มันควบคุมได้ดีแม้บนถนนขรุขระ
Number of cylinder 2 मिलते हैं, वॉल्व पर सिलेंडर 4 मिल जाते हैं,
แต่ด้วย ดีไซน์ที่เน้น aesthetic มากกว่า ergonomic ท่านั่งอาจทำให้คุณ
fuel injection मिल जाता है,
ปวดหลังหลังจากขี่ไม่กี่ไมล์
air cooled technology मिलती है, ignition type बिजली मिलता है,
แต่สำหรับคน ที่ซื้อคันนี้พวกเขาอาจไม่ได้สนใจเรื่องนั้นมาก
lubrication wait sump मिलता है, 6 स्पीड का manual gear box मिल जाता है,
นัก เพราะมันคือ Statement Piece มากกว่าระบบ คมนาคม
clutch plate wet multiplate मिल जाती है,
ราคาของ Neiman Marcus Limited Edition Fighter ในตอน
dry chain मिल जाता है।
เปิดตัวคือ
उसी के साथ साथ यहाँ पर इसकी top speed है
110,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งฟังดูแพงแต่ยังไม่ถึงขั้นบ้า
300 kilometre per hour,
สำหรับมอเตอร์ไซค์ Limited Edition
300 kilometre प्रति घंटा की top speed है।
แต่สิ่งที่ ทำให้มันกลายเป็นตำนานคือการ
0 से 100 सिर्फ और सिर्फ 3 सेकेंड में चली जाती है ये बाइक।
ประมูลใน ปีต่อมา คันหนึ่งถูกขายไปใน ราคา 11 ล้านดอลลาร์
तो आप समझ सकते हैं क्या आपको
ใช่ครับ 11 ล้าน
स्पीड और परफॉर्मेंस मिलेगा।
ทำให้มันกลายเป็น มอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์
माइलेज की बात करें, 9 से 10 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज है।
ที่เคยถูกซื้อขาย มันไม่ใช่แค่ราคาแต่เป็นมูลค่าที่สะท้อนถึง
दोस्तों 91 करोड़ की बाइक है तो माइलेज की बात तो करना ही बेकार है।
ความหา ยากและ สถานะทาง สังคม
बात करें यहाँ पर chassis and suspension की,
ผู้ซื้อคันนั้น น่าจะเป็นมหาเศรษฐีที่อยากมีของสะสมที่
तो complete carbon fibre frame है,
ไม่มีใครเหมือน
स्विंग आर्म आपको एल्यूमिनियम मिल जाता है,
เปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์อื่นๆ อย่าง e-Course ES1 RR ที่
front में आपको hydraulic shock observer मिल जाते हैं,
ราคา 3.6 ล้านดอลลาร์
रियर में आपको monoshock observer मिल जाते हैं, dual disc braking system मिल जाता है,
หรือ Dodge Tomahawk ที่ 1.5 ล้าน แต่ Fighter ชนะขาดลอยด้วยราคา
17 इंच के अलॉय व्हील मिल जाते हैं, tubeless tyre मिल जाते हैं, radial tyre होंगे यहाँ पर।
ที่พุ่งทะลุฟ้า ตอนนี้การหา คันหนึ่งในตลาด มือสองแทบเป็นไปไม่ได้
curve wait की बात करें 200 प्लस का curve wait है, that means
เพราะเจ้าของส่วนใหญ่เก็บ ไว้เป็น investment ที่คาดว่าจะราคาขึ้น
200 किलो के ऊपर ही आपको कर्व वेट मिलेगा।
เรื่อยๆ ตามกาลเวลาเหมือนกับรถเฟอร์รา รีรุ่นเก่าๆที่กลายเป็นสมบัติประมูล
लाइटिंग सेटअप की बात करें, headlight,
ได้ราคาแพง
tail light, complete
แต่ ทำไม Confederate Motor ถึงเลือก
lighting setup आपको digitally मिल जाता है।
ชื่อ Fighter ล่ะครับ
उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको fully digital speedometer मिल जाता है,
ชื่อนี้มาจากแนวคิดของผู้
odometer, tachometer, trip meter, fuel gauge
ก่อตั้งแมตต์ชองเบอร์ที่อยาก สร้างมอเตอร์ไซค์ที่เป็น
सब आपको digitally मिलेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर भी आपको gear shift indicator मिल जाता है।
นักสู้ บนถนน สะท้อนถึงจิต วิญญาณอเมริกันที่ดื้อ รั้น และไม่ยอมแพ้ Confederate เองก็
उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको
มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์ไซค์อิน
सिर्फ और सिर्फ single rider मिलती है ये बाइक।
ดี้ โดยเน้นการผลิตแบบ handmade ในโรงงาน
तो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ राइडर के लिए बाइक है,
เล็กๆที่รัฐเทนเนสซี แต่ละคันใช้ เวลาสร้าง
pillion rider के लिए नहीं है,
นานหลายเดือน
जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।
ด้วยช่างฝีมือที่ใส่ใจทุกราย ละเอียด
दोस्तों ये मुझे इंटरेस्टिंग लगा तो मुझे लगा कि भाइयों के साथ शेयर करना चाहिए।
การร่วม มือกับ Neiman Marcus ทำให้ Confederate ได้รับความ
क्या आपको पता था कि वर्ल्ड में 91 करोड़ की बाइक भी एग्जिस्ट करती है?
สนใจจากกลุ่ม ลูกค้าระดับ high-end ซึ่งปกติ แล้วพวกเขาจะไม่ สนใจแบรนด์
मेरे लिए तो काफ़ी हैरानी वाली बात थी कि 91 करोड़ की बाइक,
เล็กๆแบบ นี้แต่ด้วยการตลาดที่ชาญฉลาดของ Neiman Marcus มันกลายเป็น must have item ใน
वो भी एक single rider, जहां पर आपको कुछ खास डिज़ाइन नहीं मिलता है।
รายการของขวัญ คริสต์มาสสำหรับคนรวย อย่างไรก็ตาม Confederate Motor เองก็มีดราม่าในภายหลังเพราะ
तो आप देख सकते हैं, मुझे तो ये बाइक ऐसा लग रहा है कि कस्टम बाइक है।
ชื่อแบรนด์ที่อ้างอิง ถึงสงครามกลางเมืองอเมริกา
आपकी क्या राय है इस बाइक को लेके, कमेंट करके ज़रूर बताएं, और जिन भाइयों को भी टू व्हीलर में इंटरेस्ट है उनके साथ शेयर करें।
ทำให้ ถูกวิจารณ์ เรื่อง racism แต่ สำหรับ Fighter มันคือ peak ของความสำเร็จก่อนที่บริษัทจะเปลี่ยนชื่อเป็น Curtiss Motorcycle ในปี 2018 ลองจินตนาการดูครับถ้าคุณเป็นเจ้าของ Neiman Marcus Limited Edition Fighter คุณจะทำอะไรกับมัน ขี่มันไป cruise ตามชายหาดในไมอามี หรือแขวนไว้ในห้องโถงบ้านหรูที่นิวยอร์ก จากเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาเจ้าของส่วนใหญ่เลือกทางหลังเพราะด้วยพละกำลัง 160 แรงม้าและท่านั่งที่ aggressive แบบนี้มันไม่ใช่ bike สำหรับขี่ไปซื้อกาแฟยามเช้าแต่เป็น art piece ที่เคลื่อนไหวได้มีเรื่องเล่าว่าคันที่ขายได้ 11 ล้านนั้นถูกซื้อโดยนักสะสมชาวเอเชียที่อยากมีของอเมริกันแท้ๆและตอนนี้มันน่าจะถูกเก็บไว้ในห้องกระจกพิเศษ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยระดับธนาคารกลาง นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าบางคันถูกดัดแปลงเพิ่ม เพื่อให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นเช่นเพิ่มไฟ LED แบบ custom หรือสลักชื่อเจ้าของลงบนตัวถัง แต่ Neiman Marcus เองก็ยืนยันว่าทุกคันออกจากโรงงานในสภาพ original เพื่อรักษามูลค่า พูดถึงมูลค่ากันต่อครับในยุคที่ตลาด NFT และคริปโตกำลังร้อนแรง Neiman Marcus Limited Edition Fighter ถือเป็น Alternative Investment ที่ Tangible มากกว่าคุณซื้อแล้วจับต้องได้เห็นได้ชัดและมีเรื่องราวเบื้องหลังที่เพิ่มเสน่ห์ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่ามูลค่าของมันอาจพุ่งไปถึง 20 ล้านในอีก 10 ปีข้างหน้า ถ้าตลาด Collector's Item ยังบูมต่อไปเปรียบเทียบกับรถยนต์อย่าง Ferrari 250 GTO ที่เคยขายได้ 70 ล้านดอลลาร์มอเตอร์ไซค์อย่าง Fighter ก็มีศักยภาพไม่แพ้กันโดยเฉพาะเมื่อจำนวนคันที่เหลือน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากอุบัติเหตุหรือการสึกหรอ แต่ด้วยการดูแลที่พิถีพิถันจากเจ้าของ มันน่าจะอยู่รอดมาถึงรุ่นหลานได้สบายๆ ไม่ใช่แค่มูลค่าแต่ Neiman Marcus Limited Edition Fighter ยังมี Impact ต่อวงการมอเตอร์ไซค์ด้วยมันจุดประกายให้แบรนด์เล็กๆ อื่นๆ ลองทำ collaboration กับ Luxury Retailer เช่น Triumph ที่ร่วมกับ Paul Smith หรือ Ducati กับ Supreme มันพิสูจน์ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่เป็นแฟชั่น statement และ cultural icon ในยุค 2000S ที่ cruiser กำลังฮิต Fighter มาพร้อมกับ vibe ที่ดิบแต่elegant ทำให้มันแตกต่างจาก Harley Davidson ที่เน้นคลาสสิกหรือ Indian ที่เน้น heritage ชาวอเมริกันหลายคนมองว่ามันคือ American Dream on Two Wheel ความฝันอเมริกันที่ขี่ได้สองล้อ ถ้าคุณกำลังคิดว่ามันขี่ยากลองฟังสเปคเพิ่มเติมดูครับ ระบบไฟฟ้าเป็นแบบ Full LED ที่ประหยัดพลังงานและสว่างไสวส่วน cockpit มีจอดิจิตอลที่แสดงข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ RPM ไปจนถึง Fuel Level แต่ไม่มี ABS หรือ Traction Control เพราะ Confederate เชื่อใน Pure Riding Experience การขี่แบบดั้งเดิมที่ต้องใช้skill ของผู้ขี่เอง ซึ่งสำหรับ pro rider อาจสนุกแต่สำหรับมือใหม่ คือฝันร้ายนอกจากนี้ยังมีออปชันสำหรับ custom paint job ที่ Neiman Marcus เสนอให้ลูกค้าเลือกสีพิเศษเช่นสีเงิน metallic หรือดำด้านที่ดู street เรื่องราวเบื้องหลังการผลิตก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ในโรงงาน Confederate ที่เล็กจิ๋วในเทนเนสซีช่างแต่ละคนใช้เวลากว่าหลายร้อยชั่วโมงในการกลึงอลูมิเนียมแต่ละชิ้น ไม่มีสายการผลิตอัตโนมัติแบบ Mass Production ทุกอย่าง handmade ทำให้แต่ละคันมีsoul ของตัวเอง Neiman Marcus ส่งทีมดีไซเนอร์มาปรับแต่งโดยเพิ่ม steampunk element เช่นท่อไอเสียที่โค้งงอเหมือนงูยักษ์หรือชรูที่ดูเหมือนเกราะอัศวินทำให้มันไม่ใช่แค่ bike แต่เป็น sculpture ที่เคลื่อนไหวได้ผู้ก่อตั้ง Confederate Matt Schaumburg เคยให้สัมภาษณ์ว่าการ collab นี้คือ Turning a rebel into a gentleman เปลี่ยนนักกบฏให้กลายเป็นสุภาพบุรุษ ในแง่ของวัฒนธรรม Pop Culture Neiman Marcus Limited Edition Fighter ปรากฏในหลายสื่อเช่นในนิตยสาร Cycle World หรือ Documentary เกี่ยวกับ Luxury Vehicle มันถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน 10 มอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนโลกแม้จะผลิตน้อยแต่ Influence มันกว้างใหญ่นักแสดงดังอย่างเจเลโนที่เป็น collector มอเตอร์ไซค์ตัวยงเคยพูดถึงมันในรายการของตัวเองว่ามันคือ The Ferrari of Motorcycle Ferrari แห่งมอเตอร์ไซค์เพราะความหายากและ performance ที่เหนือชั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะชอบครับบางคนวิจารณ์ว่ามัน overprice และดีไซน์ดู aggressive เกินไปสำหรับ cruiser แต่สำหรับ fanbase มันคือ Holy Grail ถ้าคุณเคยเห็นมันในชีวิตจริงเงาสะท้อนบนตัวถังที่เปล่งประกายใต้แสงแดด เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามราวกับสิงโตโกรธเกรี้ยวคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่ ride แต่เป็น Experience ที่เงินซื้อไม่ได้ มาพูดถึง future ของมันกันบ้างในยุค EV ที่กำลังมาแรงมอเตอร์ไซค์อย่าง Fighter ที่ใช้เครื่อง V-twin แบบ Traditional อาจดู outdated แต่สำหรับ collector มันคือคลาสสิกที่จะ timeless เหมือน Mustang หรือ Corvette Confederate ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Curtiss ตอนนี้ผลิต bike แบบ electric แต่ legacy ของ Fighter ยังคงอยู่และ Neiman Marcus ก็ยังคงออก Christmas Book ทุกปีด้วยของแปลกๆ เช่นโดรนส่วนตัวหรือ yacht mini แต่ไม่มีอะไรจะเท่า Fighter ได้อีก สรุปแล้ว Neiman Marcus Limited Edition Fighter คือตัวอย่างของ Luxury ที่ Extreme มันรวม Engineering ศิลปะและ Exclusivity เข้าด้วยกันในคันเดียว ถ้าคุณมีโอกาสเห็นมันใน Exhibition หรือ Auction อย่าลืมชื่นชมมันให้เต็มที่เพราะมันคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ยานยนต์ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดยังไงกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ และอยากเห็นรีวิวอะไรต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี